ทำความสะอาดถนนสุขุมวิทก่อน
เออใช่ไหม
<chuckles> ครับคุณวินบอกว่าอะไรนะเราต้องการคนเก็บขยะมากกว่า
<laughs>
Taylor Swift
เออ
เออนะ
เออเออต้องการคนเก็บขยะมากกว่า
เออ อันนี้ ไม่รู้ว่าผู้ว่าชัชชาติเนี่ยสะดุ้งสะเทือนอะไรบ้างแต่คงไม่อะนะ
<chuckles>
<chuckles>
นี่ว่าไม่ได้นะตอนนี้ผู้ว่าชัชชาติเขาทำงานนะคะพี่ก้อง เนี่ยเขาคงได้ยินพี่ก้องเรียกหาตลอดเลยเนี่ยเมื่อวานนี้เขา
อ๋อ อา
นอกจากจะไปลงพื้นที่ที่สุขุมวิท11แล้วเนี่ยนะคะนี่เขาก็ทำงานเตรียมพร้อมเรื่องสงกรานต์แล้วนะเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่แบบยิ่งใหญ่เป็นพิเศษนะ
อืม
กรุงเทพมหานครโดยผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เตรียมพร้อมสำหรับงานมหาสงกรานต์ตามนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะคะสิ่งที่ทางผู้ว่าชัชชาติและกทมได้เตรียมก็คือเขาจะเตรียม ห้องเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก ห้องจับผิด <chuckles>
หือ
เขาบอกอย่างงี้
<chuckles> ห้องจับผิด
เขาบอกว่า ทางทีมกทมเนี่ยนะคะผู้บริหารกทมเนี่ยเมื่อวานได้ไปตรวจเยี่ยมห้อง CCTV ในการเตรียมความพร้อมนำเครื่องมือเทคโนโลยีมาใช้ในการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาจะมีห้องที่จะมีการแบบเขาจะมีจุดที่จะรวบรวมจุดติดตั้งและจำนวนกล้อง CCTV ที่อยู่บนถนนข้าวสารเนี่ยคือปีนี้เขาต้องการจะขยายการเล่นสงกรานต์ให้กระจายตัวออกไป
อืม
ปีที่แล้วมีคนมาเล่นสงกรานต์ข้าวสาร 100,000 กว่าคนเบียดเสียดกันเยอะถ้ากระจายตัวออกไปเนี่ยก็จะทำให้คนการเล่นน้ำไม่แออัดทีนี้พอกระจายตัวออกไปปุ๊บก็ต้องใช้กำลังตำรวจในการดูแลมากขึ้นก็เลยคิดว่ามันต้องใช้เทคโนโลยี AI แล้วก็กล้อง CCTV ต้องมีการเพิ่มปริมาณขึ้นมาในการที่จะไปดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะคะเมื่อวานเขาก็เลยลงพื้นที่ไปดูว่า
อืม
พอรวมกล้องกันแล้วเนี่ยกล้องมีจำนวนเท่าไหร่คุณภาพเป็นยังไงมุมกล้องเป็นยังไงนะคะก็มาคุยว่ามีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนยังไงบ้างแล้วก็เขาก็จะมี อะไรอ่ะ เขาจะเอาราชประสงค์โมเดลอะค่ะเพราะว่าทางคุณเศรษฐาเนี่ยมาเยี่ยมแล้วก็มอบนโยบายเรื่องนี้กับกทมก็ได้สั่งการให้ดูแลเรื่องรถรับจ้างสาธารณะที่เอารัดเอาเปรียบเนี่ยก็ต้องมาดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะคะค่ะ
อืม ครับอ้าวนี่ก็อ้าวนะใครรับผิดชอบอะไรก็ขยัน ทำงานกันไปนะครับคุณเศรษฐานายกก็ไปประชุมอาเซียนนะที่ออสเตรเลียผู้ว่าชัชชาติก็เตรียมรับมือสงกรานต์นะ